ชีวิตบ้านนา อยู่ตามประสาป่าดอน จับคันไถฝ่าลมแดดร้อนนอนคูกฟางช่างมีสุขใจ ไม่ต้องกังวลน้ำมันรถยนต์จะขึ้นเท่าใด ขี่ควายไปถึงไหนไหน ไกลแสนไกลไม่บ่นสักวัน
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอกระสังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 นี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โปรดไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง สมาชิกสภาเกษตรกร จังหวัดบุรีรัมย์ประจำอำเภอกระสัง เขตอำเภอกระสัง โปรดเลือกดร.อภิศักดิ์ อังคสิทธิ์เบอร์ 1ดร.อภิศักดิ์ อังคสิทธิ์หรือเฮียเก้าฟาร์มพรประเสริฐเบอร์ 1ดร.อภิศักดิ์ อังคสิทธิ์หรือเฮียเก้าฟาร์มพรประเสริฐเบอร์ 1เบอร์ 1เป็นผู้แทนเกษตรกรเขตอำเภอกระสังของเรา คนจริง รู้จริงทำจริง ไม่ทิ้งเกษตรกร เลือกคนเก่งคนดีมีความรู้ความสามารถ มีวุฒิภาวะ พูดจริงทำจริง ไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกร ขอขันอาสาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร แก้ไขปัญหา เป็นนักพัฒนา ประสานงาน10 ทิศเพื่อประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องทำงานแบบบูรณาการ ประสานทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น พูดจริงทำได้ พร้อมเป็นปากเป็นเสียง แทนพ่อแม่พี่น้องด้วยความเสียสละ 19 มีนาคม โปรดเลือกดร.อภิศักดิ์ อังคสิทธิ์หรือเฮียเก้าฟาร์มพรประเสริฐเบอร์ 1เบอร์ 1เบอร์ 1คนจริง รู้จริงทำจริง ไม่ทิ้งเกษตรกร โปรดเลือกดร.อภิศักดิ์ อังคสิทธิ์หรือเฮียเก้าฟาร์มพรประเสริฐเบอร์ 1เบอร์ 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 1เป็นผู้แทนเกษตรกรเขตอำเภอกระสังของเรา สร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกร และองค์กรเกษตรกร ประสานนโยบายและการดำเนินงานระหว่างองค์กรเกษตรกร เกษตรกร และหน่วยงานของรัฐ ส่งเสริมสนับสนุนการรวมกลุ่มขององค์กรเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และยุวเกษตรกรในจังหวัดในรูปแบบต่างๆ เสนอแผนพัฒนาเกษตรกรระดับจังหวัดต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อบูรณาการเป็นแผนแม่บทเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป สนับสนุนส่งเสริมการศึกษา การฝึกอบรม การถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่เกษตรกร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพเกษตรกร อย่างครบวงจรและยั่งยืน ดร.อภิศักดิ์ อังคสิทธิ์หรือเฮียเก้าฟาร์มพรประเสริฐเบอร์ 1เบอร์ 1คนจริง รู้จริงทำจริง ไม่ทิ้งเกษตรกร เบอร์ 1เบอร์ 1เป็นผู้แทนเกษตรกรเขตอำเภอกระสังของเรา เสนอนโยบายและแนวทางในการพัฒนาการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกร รวมทั้งราคาผลผลิตทางเกษตรกรรมที่ไม่เป็นธรรมต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากสภาเกษตรกรแห่งชาติ ทุกนโยบายของพี่น้องเกษตรกรต้องได้รับการดูแลแก้ไขปัญหา เอาใจใส่อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม หากท่านได้ผู้แทนเกษตรกรที่มีจิตอาสา มีความรู้ความสามารถ ประสานงานทุกภาคส่วน ทำงานแบบบูรณาการ โปรดเลือก ดร.อภิศักดิ์ อังคสิทธิ์ หรือเฮียเก้าฟาร์ม พรประเสริฐเบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 คนจริง รู้จริง ทำจริง ไม่ทิ้งเกษตรกร อย่าลืมอย่าพลาด วันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนี้ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พี่น้องชาวอำเภอกระสัง โปรดมอบความไว้วางใจ ให้คนเก่งคนดี มีความรู้ความสามารถ มีจิตอาสา พร้อมทำงาน เป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร เขตอำเภอกระสัง เลือก โปรดเลือก ดร.อภิศักดิ์ อังคสิทธิ์ หรือเฮียเก้าฟาร์ม พรประเสริฐเบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 คนจริง รู้จริง ทำจริง ไม่ทิ้งเกษตรกร ดร.อภิศักดิ์ อังคสิทธิ์เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 เป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ เขตอำเภอกระสังของเรา รับประกันท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน